ทีมรู้จักเราด้วยเหรอ เดี๋ยวเราช่วยผูกนะ
กูว่าพีมอ่อยมึงพันเปอร์เซ็นต์แล้วมึงชอบพีมปะ
เปล่า
แล้วมึงจะพิรุธใส่กูทำไม
ใครพิรุธกูไม่ได้มีพิรุธ เราสอนผูกให้ปะ กี้จะได้ผูกเองได้ โอเค
มึงเชื่อกูยังว่าพีมอะไรอะไรก็มึงให้มึงพิเศษกว่าคนอื่นกี้มึงจะปากแข็งไปถึงไหนวะกูเนี่ยชักจะรำคาญมึงแล้วเนี่ย
แต่พี่ไม่เคยบอกชอบกูเลยนะเว้ย
กูเนี่ยมองจากหลุมดำขึ้นมาเนี่ยกูยังรู้เลยว่ามึงสองคนอ่ะชอบกัน
ได้ กูจะบอกรักพิมพ์วันปัดพิมพ์นี่แหละ
ได้เอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ขอรักปากแข็งต่อละกัน ทุกคืนวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
เริ่มตอนแรก แปด สิงหาคมนี้